ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 13 เมษายน 2565 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ รวมทั้งถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และมอบกายถวายชีวิตบูชาไว้กับพระรัตนตรัย เป็นสิ่งเดียวที่เราน้อมบูชาชีวิตแล้ว เราจะมีแต่ความสุขความเจริญ เพราะเรานั้นรู้ชัดว่าบุคคลที่ใกล้จะสิ้นชีวิต หากได้มีคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆไปในขณะก่อนเสียชีวิตนั้น ย่อมไปสู่สุคติ ส่วนผู้ที่ได้ศึกษาพระสัทธรรมนั้น ย่อมพ้นจากปุถุชนเข้าถึงอริยชน และที่สุดนั้นก็คือเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในรูปปรมัตถ์กันอยู่ ซึ่งเป็นปรมัตถสัจจะที่พระองค์ทรงแสดงในรูปเอาไว้ 28 ลักษณะด้วยกัน อันมีมหาภูตรูปนั้นเป็นที่ตั้งของรูปอื่นๆ และในรูปเหล่านี้ไม่ใช่เกิดด้วยเหตุปัจจัยอย่างเดียว เกิดด้วยเหตุปัจจัยที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป รูปก็ไม่ใช่สิ่งเดียว แต่เป็นสิ่งที่ประชุมรวมกันของรูปหลายรูป จึงประมวลมาซึ่งรูปที่ต่างกันออกไป มีวิเศษลักษณะคือลักษณะเฉพาะของรูปแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นแตกต่างกันออกไปนะคะ ด้วยเหตุปัจจัยที่ต่างกันออกไป แต่มีสิ่งที่เหมือนกันค่ะ ไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรมก็ตาม สิ่งใดก็ตามอาศัยเหตุปัจจัย ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงใช่ไหมคะ และเมื่อไม่เที่ยงแล้ว สิ่งนั้นจะทนอยู่ได้ไหมคะ ก็ทนอยู่ไม่ได้ จึงเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์ และเมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ สิ่งนั้นก็ย่อมเป็นอนัตตาค่ะ คือไม่มีสัตว์บุคคลอยู่ในสิ่งนั้น และไม่มีผู้สร้าง ไม่มีผู้เสวย ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนค่ะ เป็นธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งขณะนี้เราได้ศึกษากันในเรื่องของกปริงกลาหาร และได้กล่าวไปในนัยยะของการพิจารณา เพื่อเป็นปัจจัยแห่งปัญญา ให้รู้ความจริงว่าสิ่งที่เราคิดว่าข้าวน้ำ ขนม ผักผลไม้ที่เราทานเข้าไปนั้น เป็นกปริงกลาหาร เป็นอาหารโดยสิ่งที่ชาวโลกเรียกกันแตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ส่วนที่เราใช้ประโยชน์ เขาเรียกว่าอาหารราชรูป เกิดภายหลังที่กินเข้าไปแล้ว ทางโลกเรียกว่ามีการย่อย และอาหารเหล่านี้แผ่ไปเพื่อเลี้ยงรูปต่างๆ ไม่ว่ารูปนั้นจะเป็นรูปที่เกิดจากกรรมจิต อุตุ หรืออาหารเองก็ตามค่ะ ในเรื่องของอาหารเหล่านี้ ในพระสูตรนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าพระบรมศาสดานั้นทรงอนุเคราะห์เหล่าสัตว์ในทุกเรื่องที่จะให้เขาได้รับประโยชน์เพื่อเข้าถึงความสงบร่มเย็นไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจหรือแม้รูปร่างกายต่างๆที่แปรปรวนจนไม่สามารถจะดำรงสติสัมปชัญญะได้ดังตัวอย่างที่พระเจ้าปเสนทิโกศลได้เสวยพระกรยาหารมากและเวลามาเฝ้าพระบรมศาสดา ก็มีอาการเมาพัดคือนั่งสักครู่เดียวก็จะมีอาการง่วงซึมค่ะ ฟังพระธรรมได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นในที่สุดพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นก็บอกว่าพระองค์นั้นมีความรู้สึกไม่สบายกายเลยพระองค์ก็เลยตรัสสอนว่ามนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อรู้จักประมาณในโภชนะที่ได้มา ย่อมมีเวทนาเบาบางย่อมแก่ช้าครองอายุได้ยืนนานค่ะ นะคะยังมีกล่าวอีกมากค่ะ พระเจ้าปเสนทิโกศลเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็บอกให้หนุ่มน้อยที่ยืนอยู่ข้างหลังคือสุทัศนะได้เรียนคาถาจากสำนักของพระบรมศาสดาแล้วคอยตักเตือนพระองค์นอกจากนี้ยังมีวิธีการอีกหลากหลายนะคะค่อยๆให้พระองค์นั้นลดอาหารให้น้อยลงน้อยลงเป็นลำดับไปด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่คอยเตือนด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียวค่ะ และหลังจากนั้นพระวรกายก็ผอมลงสามารถที่จะฟังพระสัทธรรมได้โดยง่ายไม่ง่วงซึมอีกต่อไปนี้คือความเกื้อกูลอันสูงสุดของพระบรมศาสดาแห่งเราไม่ใช่จะแสดงแค่พระธรรมคำสอนเพื่อให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานแต่เพียงอย่างเดียวนะคะพระองค์จะเกื้อกูลให้ทุกคนนั้นได้อยู่ในภาวะที่เป็นสุขได้ค่ะไม่ว่าจะเรื่องของการอยู่ในครอบครัวการทานอาหารให้เหมาะสมมากมายทุกอย่างที่แวดล้อมในชีวิตให้เป็นสุขค่ะ ในเรื่องของอาหารนั้นมีส่วนที่น่าสนใจมากมายหลายเรื่อง ในอาหาเรปฏิกูลสัญญาอาหาเรปฏิกูลสัญญานั้นคืออะไรก็คือการพิจารณาความเป็นปฏิกูลในอาหาร โดยกำหนดหมายว่าอาหารที่บริโภคเป็นสิ่งปฏิกูลองค์ธรรมก็ได้แก่สัญญาเจตสิกนะคะที่ในมหากุศลจิตหรือมหากิริยาจิตในพระอรหันต์ทั้งหลายค่ะ อาหารในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงแค่อาหารที่เรารับประทานอย่างเดียวนะคะ อาหารโดยนัยยะแห่งธรรมะก็มี4นัยยะด้วยกันค่ะ อาหารเป็นเหตุธรรมที่อุดหนุนให้ผลเกิดขึ้น และช่วยให้ธรรมะอื่นเกิดขึ้น คำว่าอาหารมีความหมายกว้างขวางออกไปหลายนัยยะ ในพระบาลีให้ความหมายของคำว่าอาหารไว้ว่า ธรรมะใดนำมาซึ่งรูปอันเกิดจากโอชา นำมาซึ่งเวทนา นำมาซึ่งปฏิสนธิวิญญาณ และนำมาซึ่งเจตสิกกับกัมมัชรูป ธรรมานั้นชื่อว่าอาหาร เพราะฉะนั้นคำว่าอาหารในที่นี้ก็คือเหตุธรรม หรือตัวเหตุนั่นเองนะคะ จึงมีการแสดงในเรื่องของอาหารไว้ 4 ประการค่ะ ประการแรกที่เราเรียนกันอยู่นี้ละค่ะ คือคำว่ากัปผลิกลาหาร ซึ่งเป็นส่วนอาหารที่กินเข้าไปแล้ว เมื่อเป็นส่วนที่ย่อยออกมาก็นำมาซึ่งรูปที่เกิดจากโอชา กัปผลิกลาหารนั้นได้แก่โอชา คือสารอาหาร หรือวิตามินต่างๆที่เราเรียกกันนั่นเองค่ะ ที่ได้มาจากข้าวน้ำพืชผักผลไม้ที่เราทานกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ตลอดจนทุกสิ่งที่เรากลืนกินเข้าไป รวมทั้งที่ฉีดเข้าไปนะคะ เช่นน้ำเกลือ สารอาหารที่ให้ทางกระแสเลือดเป็นต้นค่ะ ในยุคปัจจุบันนั้น สามารถได้รับอาหารได้หลายทางค่ะ องค์ธรรมก็คือตัวธรรมะในที่นี้ก็คือโอชาที่อยู่ในอาหารต่างๆที่เรารับเข้าไปค่ะ รวมทั้งยาที่เรากินเข้าไป นั้นก็คือมีส่วนของสารที่จะไปก่อประโยชน์ให้กับกายนะคะ ส่วนที่สองคือผัสสาหารนำมาซึ่งเวทนา จำได้ใช่ไหมคะว่าเพราะอาศัยตาและรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณ ความประชุมแห่งธรรมะสามประการคือผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะฉะนั้นในเหตุตัวนี้คือผัสสะนั้นจึงเป็นที่นำมาซึ่งเวทนา เพราะฉะนั้นในนัยยะของปรมัตถธรรมนั้น ผัสสาหารคือตัวเหตุ ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนานั่นเองนะคะ ผัสสาหารนำมาซึ่งเวทนา คือการเสวยอารมณ์ที่เป็นทุกข์บ้าง เป็นสุขบ้าง หรือไม่ทุกข์ไม่สุขให้เกิดขึ้น เวทนาเหล่านี้หากไม่มีผัสสะแล้วก็จะเกิดไม่ได้เลย เพราะผัสสะนี้แหละเป็นเหตุให้เกิดเวทนา จึงชื่อว่าผัสสะเป็นอาหารของเวทนา คือผัสสะนั้นนำมาซึ่งการเกิดเวทนา และถ้าถามต่อไปก็ต้องตอบได้ว่าเวทนานำมาซึ่งตัณหา ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนี้ละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกาย และผัสสะทางใจ ที่เชื่อมต่อจากทวารทั้งห้า อันเป็นที่มาของปฏิสนธิวิญญาณค่ะ ในข้อ3มโนสัญเจตนาหารนำมาซึ่งวิบากนะคะ มโนสัญเจตนาหารคืออะไรล่ะคะ ก็คือตัวเจตนาในการทำกุศลและอกุศลนั่นเอง หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวกรรมนั่นแหละค่ะ เช่น เราทำกุศลกรรม เราทำอกุศลกรรม มีเราไหมคะตกลงเมื่อศึกษาตรงนี้ ก็จะเห็นได้ชัดแล้วนะคะ ที่เราพูดกันผิดเพี้ยนไป ว่าเราทำกุศลเราทำอกุศลตรงนั้นเนี่ย ไม่มีเราเลยค่ะ เป็นแค่ธรรมะที่เป็นตัวเจตนา เช่น หากมีเจตนาในการเจริญกุศลก็ด้วยเหตุแห่งโยนิโสมนสิการ ที่เกิดขึ้นจากการฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า หากไม่อยากจะเร่าร้อนในภพทั้งปวงแล้ว ต้องเจริญกุศล จนกว่ากุศลนั้นจะเป็นมรรคกุศลค่ะ เห็นไหมคะว่าตกลงมีเราอยู่ตรงไหน มีแต่เหตุและผลเท่านั้นเอง ตัวเจตนาเป็นเหตุนำมาซึ่งวิบากคือผล เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อทำกรรมที่เป็นอกุศลก็เป็นแค่อกุศลเจตนา ที่ทำให้ทำออกมาทั้งทางกาย วาจา และทางใจ ผลก็ย่อมเกิดขึ้นอีก ตัวผลก็ไม่ใช่ใครค่ะ ก็เป็น ชาติวิบากของจิต หรือออกมาในรูปของกรรมัชรูปทั้งหลาย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เมื่อเราศึกษาในเรื่องของปรมัตถสัจจะ เราจะค่อยๆหยั่งลงไปเห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีเราอยู่ตรงไหน และจะมีผู้สร้างผู้เสวยก็ไม่ใช่อีก เพราะธรรมะเหล่านี้เกิดด้วยเหตุปัจจัยแห่งตนเท่านั้นเองค่ะ และ ปัจจัยทั้งหลายนั่นแหละ แปรปรวนด้วย ไม่สามารถตั้งอยู่ได้ตลอด มีการแปรปรวนแล้วผลที่เกิดจากเหตุปัจจัยนั้นจะคงที่ได้ไหม อยากให้เป็นไปตามปรารถนาได้ไหมคะ ย่อมเป็นไปไม่ได้ค่ะ เราไม่สามารถจะสั่งเหตุปัจจัยใดๆให้เป็นไปตามหวัง ผลจึงไม่เป็นไปตามหวังค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราค่อยๆศึกษาความจริง ปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็จะค่อยเกิดขึ้น ค่อยออกจากมิจฉาทิฏฐิ เมื่อออกจากมิจฉาทิฏฐิได้ ความยึดมั่นในความเป็นเราเป็นของเรา เป็นตัวตนของเราเป็นคนนั้นคนนี้ ก็จะค่อยๆหมดไปด้วยการมีสัมมาทิฏฐิ ก็คือมีปัญญารู้ถูกเห็นถูกตามพระธรรมคำสอนใช่ไหมคะ นั่นล่ะค่ะคือเป้าหมายอันสูงสุดในครั้งแรกของการจะแทงตลอด และเข้าถึงความเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิค่ะ เพราะการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ให้เรานั้นเมื่อมีความสงบจากนิวรณ์แล้วให้พิจารณาบ่อยๆเนืองๆ นั่นก็คือการพิจารณาพร้อมเหตุปัจจัยของรูปธรรมเหล่านี้ หรือเจตนากรรมเหล่านี้นะคะ ในที่สุดก็จะเข้าถึงสัมมาทิฏฐิ เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นนามธรรมนะคะ แต่จัดเป็นตัวเหตุที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ก็เพราะว่าเป็นเหตุแห่งบุญและบาป เป็นเหตุแห่งความสิ้นไปของบุญและบาป นั่นก็คือการกระทำกรรมที่ผลจากกรรมที่เป็นทั้งดำและขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั่นเอง ก็คืออริยมรรคมีองค์8ธรรมะที่จะทำให้สรรพสัตว์พ้นจากทุกข์ได้ ก็คืออริยมรรคมีองค์8ค่ะ ซึ่งไม่ใช่ศีลอย่างเดียว ไม่ใช่สมาธิอย่างเดียว และไม่ใช่วิปัสสนาอย่างเดียว แต่เป็นการประมวลมาของทั้งสมถะและวิปัสสนาเสมอกันค่ะ จึงจะเข้าถึงความเป็นอริยมรรคและเข้าถึงความเป็นอริยบุคคล พ้นจากทุกข์ได้แน่นอนค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุ เจ้าค่ะค่ะ